สวัสดีครับ มาอยู่ที่ EP 1 นะครับ เกม Gta V ในแอป Chikii นะครับผมนะ เราแป๊บนึงนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ ต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดเข้ามือถือนะครับ นะครับทุกคนว่า มันจะสนุกขนาดไหน อันนี้คือ EP 1 นะ เดี๋ยวผมจะทำเป็น EP EP ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ จะสนุกแค่ไหนก็ ฝากรับชมด้วยนะครับ ก็เกิดขึ้นมานะครับ นี่ เหมือนจะ แบบว่าแบบทำตามเพื่อนนะ จะประมาณนั้นนะครับ คือขโมยรถอะเอาง่ายๆขโมยรถนะครับ เนี่ยเห็นไหม ผมขอรีเลยนะครับ ไป เมื่อเราขโมยรถเสร็จเราก็ขี่รถตามเพื่อนไปนะครับ การขี่รถก็น่าจะง่ายสำหรับทุกคนอยู่ ในแอป Chikii ผมก็เคยสอนเล่นไปแล้วนะครับ เคยสอนอยู่ที่คลิปที่แล้วนะครับ ทุกคนนะ ผมเคยสอนอยู่นะครับ ทุกคนขับตามเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ดูดิ มันเกมในแบบว่ามันเกมในคอมนะครับ แต่ผมเอามาเล่นในมือถือนะครับ ทุกคนดูดิคือภาพอย่างสวยอะครับ มันเกมในคอมนะ แต่ผมเอามาเล่นในมือถือนะครับ ดูดิ เฮีย ก็เล่นเพลินดีนะครับก็แนะนำสนุกอยู่นะครับ ขับตามเพื่อนไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ขับรถก็ยังเพลินแล้วอ่ะทุกคนก็เคลียร์ดิ โอ้ โห ตำมั่วเลยจะมาเนี้ย ตำแบบไม่สนโลกใครมาดิ เฮ้ยอย่าบังดิน้องไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่จะเฉิดฉาย ขับตามเพื่อนไปนะครับ เจอคนก็ใส่แม่งเลยเดี๋ยวภารกิจไม่ผ่านครับ นี่ไงไอ้รถตู้คอนเทนเนอร์อย่าเสือกไอ้น้องเอาจะมาโบกมืออะไร เดี๋ยวก็ตายฟรีน้อง เดี๋ยวตามเพื่อนไปก่อน นี่ตามแม่งเลยนี่ นี่ ออกขวาไปนะครับ ตรงนี้ก็ผ่าไปเลยนะ ผ่าไปดิโอ้โหเพื่อนผ่าไปแล้วนะครับ ผ่าไปดิ โอ้โหเหมือนซอมบี้เลยนี่เอ้ยเอ้ย โอ้ก็จับโดนนะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับทุกคน ลัดไปก็ได้นะยังไงเพื่อนเราก็น่าจะขับมาทางนี้แหละนะครับ นะผมจำไม่ได้วะ นี่ไงขับมาแล้วกูจะขับไปหาเพื่อนเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ต้องตามเพื่อนไปนะครับ ขับไปเรื่อยๆ โอเค เอ้า อย่าบังอย่าบัง เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็เจ็บตัวฟรี พี่ยิ่งนักสปีดอยู่ไอ้น้อง เองยังไม่รู้นี่ไง โหอย่างเท่ไอ้เหี้ย อย่างเท่อะครับทุกคนดูดิ โคตรเท่ ไป ตามเพื่อนไปเรื่อยๆ ตามไปเลย <laughs> ทำไปเลยทำแบบไม่สนโลก อย่าเฮา น้องอย่าเฮา ไป เอ้ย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 มันไม่ขยับนะน่าเดี๋ยวว่าตายฟรีน้อง พี่ยังไม่อยากทำเองพี่ไปทำภารกิจก่อน เฮ้ยอย่ามาบังนี่น้อง ทำภารกิจอยู่เฮ้ย เฮ้ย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 เกือบกายเกือบกาย เพื่อนไปตรงไหน ถามว่าผมเห็นได้ยังไงผมดูในแผนที่นะเห็นไหมตรงจุดสีฟ้าๆในแผนที่นะครับมันก็จะบอกอยู่ว่า ไปทางไหนทางไหนนะครับ ประมาณนั้นเลยครับ ไม่ทำไมมันชอบบังจังเลยเดี๋ยวฆ่าทิ้งหมดเลย เนี่ย ตามเพื่อนไปขโมยรถทั้งทีนะครับ เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่รอเราเลยอ่ะเพื่อนนายไปไหนอ่ะ เพื่อนไม่รอเราเลยอ่ะ
Did you get up front?
โอ้ แล้วเราลัดมาเองนี่ไงรถอยู่ด้านหน้า ตำไปเลยอ่ะผู้หญิงก็ไม่สน ไม่สนลูกไผ่ โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยผิดทางผิดทาง <laughs> ขับแบบไม่สนโลกจริงๆนะครับ โอ้ภาพอย่างสวยไอ้คิดเอานะครับทุกคน นะ มันในมือถือจริงๆเหรอวะ <laughs> ภาพแบบโอ้โหอลังการมากนะครับ ผมละเอ๊ะเห็นจุดเหลืองๆไหมเราต้องขับไปตามนะครับ อย่าไปอันนี้นะ ขี่ตามเส้นเหลืองๆไปนะครับนี่ไง เราก็จะมาโผล่ตรงนี้ขับไปเรื่อยๆขับไปหาเพื่อนเรานี่นะครับ ถึงฉากนี้แล้ว โอเคคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะครับอ่ะ คุยกันไป <laughs> เหมือนจะแบบขโมยรถมาทั้งทีอะไรแบบเนี้ยต้องเอาให้สุดขโมยรถมาทั้งที ต้องเอาให้สุด ไงน้อง ยังไงขับหนี ไปฉากนี้เราต้องหนีตำรวจนะครับ ขับหนีเลยนะครับขับหนีเลยขับหนีไปจนให้มันเลิกติดดาวนะครับ เห็นมุมบนขวาปะบนขวา ขับไปเรื่อยๆให้มันเลิกติดดาวนะครับขับไปขับไป มันก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับทุกคน น่าจะยาวหน่อยนะ โอ้ผมน่าจะได้ทำหลายคลิปอยู่นะผมว่าเนี่ย ยาวๆเอ้ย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 เกือบ ผมขอตัดเลยนะ ไปนะครับผมก็ตัดมาแล้วนะครับหนีดาวมานะนี่ไง ถ้าแบบว่าหนีตำรวจเสร็จมันก็จะแบบว่าให้เราทำภารกิจต่อนะครับขี่ตามเส้นเหลืองๆไปเลยนะครับ มันบอกไปตรงไหนก็ขับไปโห ผมอยากลงไปใส่เดี่ยวอ่ะ <laughs> ซ้ายขวาเนี่ย ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มองซ้ายมองขวา เฮ้ยเอาเป็นไงนักซิ่งแบบพี่อะน้อง เอาโม เหมือนคอมมากนะ จริงๆแบบถ้ามองอย่างนี้ก็ ถ้าเป็นผมผมก็คิดว่าคอมอะทุกคนคิดว่าไงอะเหมือนคอมปะ ในแอป Chikii นะ นี่ไงตีลังกาสามตลบไปเลย มาดิ นี่ เสาไฟฟ้าเลยลงไปให้หมดเลย ยาวไว้นะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับขับแบบตามเส้นไปเรื่อยๆจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ถึงนิดเดียว จะถึงแล้วจะถึงแล้ว รู้จัก Speed Drifter ป่ะน้อง Speed Drifter เฮ้ยกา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 ย กายนะครับ โอ้ เอาขับไกลอีกหนึ่งรอบไหมเนี่ย หรือ น่าจะมาทางนี้ได้ปะ มาได้ไหมอ่ะเอ้ยมาได้มาได้ ผมว่าแต่ต้องไปแต่ทางนั้นนะทางนี้ก็มาได้นะ โอเคดีอยู่ไม่เป็นไร ยังไง เหมือนจะ หาที่ทำงานป่าวะ น่าจะใช่นะครับผมว่าน่าจะหาที่ทำงานนะ ทำงานแบบปล้นอะไรแบบนี้หรอ <laughs> นั่นเรื่องมัน อ่ะคุย โอเคโอเค คือต้องคือนายต้องไปปล้นตรงนั้นนะโอเค ดีครับพี่ เดี๋ยวผมต้องไปปล้นตรงไหนบ้างอ่ะ ดีเลย ไม่รู้เรื่องหรอกครับเราต้องเดินไป ทางไหนอ่ะเห็น จุดสีฟ้าๆนั่นไหมต้องเดินไปตรงนั้นนะ นั่นไงรถต้องเขาให้ขับรถคันนี้เหรอ น่าจะใช่นะครับ ก็ต้องมาขับนะครับ เดี๋ยวลองนั่งน่าจะใช่แล้วก็ ขับตามเส้นเหลืองๆไปนะครับนี่ไงเห็นปะ ขับไปนะครับขับไปเรื่อยๆเลย มาดิขับไปเรื่อยๆโอเค ตอนนี้ผมแบบที่ห้องผมก็ฝนตกอยู่นะครับถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ ขอโทษด้วยนะครับ ไป เรื่อยๆเลยครับ มา ตั้งแต่รถก็เท่แล้วอ่ะทุกคนดูดิดูดิ ฟรี แข่งกันป้าน้องให้แข่งต่อให้10คันอ่ะ แซงให้หมดเลยต่อให้10คัน10คันเลยอ่ะ มาดิครับก็มาดิครับ ชนมั่วไปเลย นี่ไงจุดหมายถึงแล้ว เฮ้ยไกลไกลไกล ต้องขับวนนะครับโอ้โหดูรถเนี่ยแบบเหมือนจริงมากๆนะครับ แล้วผมทำอะไรเนี่ย <laughs> น่าจะนี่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  ใช่ปะ ตรงไหนอะเฮ้ย อ๋อหรือไอ้ ตรงแดงๆนั่นเหรอทางแดงๆนั่นเหรอ น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่อ๋อนี่ไง ถูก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 โอ้โหรถโคตรสวยอะ ที่เขาให้มาขับอะรถอย่างสวยอะครับ ไป ภารกิจนี้ก็ นะ ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ มันทะเลาะกันปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยนายอย่าห้าวโอเค เฮ้ย มันน่าจะทะเลาะกันนะผมว่า <laughs> ดูดิมันทะเลาะกันนะครับ ด่ากันโอ้ เข้าบ้านแล้ว มีอะไรบ้างเนี่ยในห้องเช่าเนี่ยน่าจะเป็นห้องเช่าปะ เป็นห้องเช่าบ้านหรืออะไรยังไงผมก็ ไม่ค่อยรู้อ่ะน่าจะเป็นห้องเช่าบ้านนะครับ โอเค ในบ้านมีอะไรบ้างเนี่ย นี่จะเป็นห้องผมนะ น่าจะใช่ยืดเส้นยืดสาย โอเค โอ้มีเสื้อเท่ๆด้วยมันมาให้แต่โอ้โหห้อง ใส่เสื้อผ้าก็มีว่ะ โอ้ มีกระจกให้มองด้วยไหน ผมมองกินตัวเหม็นชิบหาย โอเคนะครับก็ โอเค น่าจะภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ ก็ จบไปที่ part นี้นะครับรอ part ต่อไปนะครับผม นะ รอดูคลิปต่อไปนะครับก็ จบเพียงแค่นี้นะครับใน Gta V ในแอป Chikii นะครับในมือถือนั่นแหละครับนะเล่นในมือถือนั่นแหละโอเค จบไปรอ part ต่อไปครับผม